สวัสดีจ้าพี่น้อง มาไปกำลังมาเสี่ยง พระ แห่อุปคุต อย่าเปิดประตูออกเด้อลูกเสียตาบ่เขา หมาสิแล่นไล่เขาเจ้า เพิ่นมาฮอดแล้ว
กูเขียวแล้วลูก กูเขียวตังอยู่นั่น เออ
ปิดเข้าหมา เอาปิดเข้า คนหลายอยู่ได้นี่เนาะ คนหลายอยู่ ไปบ่ล่ะคือว่าไป หรือจังน้อยเพิ่นอันนั้นแล้วยังไป แห่อุปคุตพี่น้อง <laughs> แม่เราไปแล้วคุณ เดี๋ยวเพิ่นอันนั้นก่อนคุณเพิ่นเสียงท้ายพระกับมีพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นแล้วทาง เออ อย่าเปิดประตูนะลูกหมาเสียนั่นไปเก็บกับครูแล้ว เก็บกับครูเข้ามาแล้ว เก็บกับครูเข้ามาเดี๋ยวรถเพิ่นไปแล้ว โอ้ยฟ้อนน้ำเขาจนฮอดพุ่น เดี๋ยวให้เพิ่นอันนั้นซะก่อน ให้เพิ่นแห่ออกจากดอนแห่งสิพาลัดไปเมืองมันโดนพี่น้องอยู่ดอนผุนพาหลายหลายองค์
แม่เป็นเย็บให้หน่อยนะ
ผู้พันก็บอกไปล่ะลูก
พาเพิ่นหลายองค์
เราไม่มีเลยหน่อยผู้สาวหรอก
มันบ่มีเด็กน้อยว่าสิพาไป ให้เพิ่นแห่แล้วก่อน
แม่มันยังแค่ไปไกล
มีแต่ผู้เฒ่าโพดนะนะ
นะแม่จะไปเอาไว้เขาว่า
เพิ่นอันนั้นแล้วทางคุณแห่งสิออกไป ฮะ
นี่มันก็ไปนี่ละนี่
แต่ก็ไปดอนนี่แหละพี่น้อง ผ้าบักหลายองค์เลย คนหลายอยู่ได้ดิ
หลายอยู่ ผู้เฒ่าก็หลาย เจ้าว่ากินหอดอีเมีย อีนั่งก็ว่าโอ้ยเป็นปีกายมันไม่ใหญ่นอนนอนอยู่นี่สูว่าซั่น
โอ้ปวดคอ น้องบีหิวข้าวมึงน้องบีย่อถ้วยไปขุนลีเขาเจ้าอาย คนหลายเนาะไผสิไปกล้านั่งกินอายเว้ย
จะมาบอกไม่ใหญ่รักจะไปยืนนะพี่ สั่นไม่ใหญ่รัก พูดมากันนั่นเนี่ยก็เฮ้อ อา ไม่ใหญ่โกนเข้าโกนหนวดให้มือเศร้านี่
มันมักม่วนแล้ว
เออ ม่วนไปสั่นละพี่น้องเอ้ยตายแล้วก็บ่ได้ม่วน ประเภทนี้อืม
บุญบ้านเนาะ
ไอ้แหม่มดึงไว้
ว่าสิพา
กล้วยกล้วยกล้วยเออ
ว่าสิพาเด็กน้อยไปแฮ่งมีแต่ผู้เฒ่าโพดน้องบีก็บ่กล้า อันนี้เพิ่นเสี่ยงเสี่ยงทายพระอยู่เสี่ยงทายอิหยังบุ อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง แห่อุปคุต
แห่อุปคุต เชิญอุปคุตเข้าไปในอั่น วัดในเมียงในบ้างในวัดในบ้า
แต่ว่า
ไปเป็นสักขีพยาน
ทุกปีจะเป็นทั้งลมทั้งฝนเด้ ปีนี้คิดว่าคือสิบ่มีดอก
มีดอก พี่กายตั้งเข้าแล้วซ้ำนี่
แม่นลมอูดแล้ว
ล่มบ่มีฝนมีแต่ลม
เทศ เทศแล้วเพิ่นกำลังแห่กลับนั่นลมเนาะ
ถ้าทั้งลมทั้งฝนน่ะเพิ่นว่าแต่งแต่งแต่งเคียงบ่ครบ
อืม อันนี้พ่อใหญ่เฮาเลาเข้าไปเบิ่ง พระเจ้ามาเอิ้นหลวงพ่อให้มาเอิ้นพ่อใหญ่เข้าไปเบิ่งนำ
ผู้ใดล่ะเสื้อแดง
ยาย ยายใสแล้วก็ยายลี
บ่มี
อิหยัง
ยืนอยู่ผู้เดียวนี่ ขาสั่น
งานมาแล่นกลับมาหันอันนั้นอีก มาเต้นหน้ากองพุ่นเพิ่นแล่น
บักอาจ
เออ เพิ่นเป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้องเพิ่นแฮ่งมักม่วน
กินน้ำแน่น้ำน่ะ
ฮอดบ้านละลายพอดีล่ะน้ำแข็ง อ้อนเอ้ยเมืองไทยเว็บ กับวิวคุณอ้อน ฮอดบ้านละลายพอดีล่ะน้ำแข็งกินน้ำโลดบอกยายเด้อ อ้วนพากันมาซื้อน้ำโคกกับน้ำแข็ง ไปพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นเทศแล้วน้องบีสิพาลูกลัดเข้าไปเมืองทางในวัด นี่เอาดอกไม้ไปใส่อันนั้นน้ำเพิ่น ไปก่อนมื้อนี้
ไปไปใส่อันอันอันโค้งนะลูก
กราบสวัสดีจ้า แม่นเพราะว่าเสียงเพลงเพิ่นเปิดเป็นเพลงแล้วน้องบีบ่ทายได้เนาะ
ไปใส่อันห้านอุปคุตเขาห้าน
ไปก่อน